สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่เด้อค่ะเด้อสวัสดีวันเสาร์ที่ 13 กรกฎาคม 2567 เด้อค่ะเด้อ เอ้าท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ ตามต่อฮานอยมาร่วมกันก่อนเนาะค่ะเนาะท่านใดที่รอลาวพัฒนา เจอกันคลิปหน้าท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยลงฮานอยมาร่วมให้พ่อแม่พี่น้องก่อนเด้อค่ะเด้อคลิปหน้า ลงลาวพัฒนา เลขเด่นเดินดีให้เนาะค่ะเนาะเลขเด่นเดินดี เดินดีมากๆเลยท่านผู้ชมเด่นเดินดี27งวด 28 งวดแล้วบ่ท่านผู้ชม 27 งวดติดนะคะเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องน้ำแน่เด้อค่ะเด้อท่านใดที่บ่ท่านเข้ากลุ่มอยากจะเข้ากลุ่มนะคะเนาะก็ยังว่าท่านใดที่สิเข้ากลุ่มก็ทักไลน์มา 0926325513 นะคะ หรือว่าจะคลิกลิงก์ไลน์ใต้คลิปวิดีโอเด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อยวางลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปวิดีโอให้อยู่ท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่ทักไลน์เบอร์โทรบ่เป็นให้จิ้มลิงก์เด้อค่ะเด้อจิ้มลิงก์เข้ามาแล้ว บวกเพิ่มเพื่อน บวกเพิ่มเพื่อนเข้ามาแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามานำเด้อค่ะเด้อรอแอดมินหนูน้อยตอบกลับจากข่าวท่านผู้ชมแต่ว่าท่านใดทักเข้ามาตอนกลางคืนแอดมินหนูน้อยบ่อ่านไลน์เด้อยามมื้อเช้า8 9โมง10โมงแอดมินหนูน้อยถึงจะตอบกลับแล้วกะเชิญเข้ากลุ่มเด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้มาตามต่อฮานอยมัดร่วมกันเลยเนาะค่ะเนาะมื้อวานนี้ฮานอยกะบ่ค่อยปังปานใดท่านผู้ชมบ่ค่อยปังปานใดแต่ว่าเมื่อวานนี้3ตัวแตกเด้ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้3ตัวแตกอีกแล้ว473ตรงๆอีกแล้วนะคะท่านใดที่เล่น3ตัวยินดีนำเด้อค่ะเด้อ3ตัวตรงๆเลยนะคะ20คู่ถ้าเลขในตารางมามีให้เห็นแน่นอน1คู่ผู้เพิ่นมักก็มีเด้อท่านผู้ชมท่านใดบ่มักผ่านถ้าว่าเลขหลายเนาะค่ะเนาะเพิ่นเล่น5บาท10บาทเด้อท่านผู้ชมบ่ว่างบ่ได้เด้อท่านผู้ชมชุด3ตัวนี่ถ้าบ่ว่างก็ถามหาเนาะค่ะเนาะเมื่อวานนี้บ่ปังปานใดเพราะว่าไปแตกรอบ VIP ท่านผู้ชมไปแตกรอบ VIP เด่นเน้นเจาะบ่แตกหาบ่มาท่านผู้ชมมา4เนาะค่ะเนาะหาบ่มาท่านผู้ชมเจาะบ่แตก เข้าไปที่73เจาะแตกอยู่ท่านผู้ชม เจาะ6คู่เด่นนี่ แตกอยู่แต่ว่า เลขเด่นเจาะบ่แตกแต่ว่าเขาที่4เด่น2ตัวมาแน่นอน1ตัวนะคะเนาะแต่ว่า เจาะหาบ่มาท่านผู้ชม ช่วงนี้วิเคราะห์เลขคือ บ่เข่าท่านผู้ชม เลขเขาในตารางอยู่วิเคราะห์บ่เข่าเนาะค่ะเนาะ ลาวพัฒนาคือกันท่านผู้ชม เลขเขาอยู่กระสมการลอกค่อยเนาะค่ะเนาะสำหรับลาวพัฒนาพ่อแม่พี่น้องได้กันหลายหลายท่านผู้ชม ลาวพัฒนา แอดมินหนูน้อยว่างมา10งวดแล้วเด้อท่านผู้ชมบ่แม่นเก้างวด งวดวันจันทร์ที่15นี่สิเป็นงวดที่11เด้ท่านผู้ชม กลับไปเบิ่งสถิติแล้วท่านผู้ชม ว่างมา10งวดแล้วท่านผู้ชมบ่แม่นเก้างวดเนาะค่ะเนาะ เอามาเบิ่งเลขเด่นกันเลยท่านผู้ชม แนวทางเลขเด่นฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่ 13 กรกฎาคม 2567 เลขเด่นจับวินนะคะ คลิปหน้าพอลาวพัฒนาเด้อท่านผู้ชม บ่ให้ทาโดนดอกท่านผู้ชมลาวพัฒนาบ่กิกบ่กัก หากท่านใดที่อยากจะได้ไว้กะเข้ากลุ่มเด้อค่ะเด้อชุดพิเศษแอดมินหน่อยปล่อยไปตั้งแต่ หลังเลขออกแล้วเด้อท่านผู้ชม หลังเลข ลาวพัฒนาออกเมื่อคืนแอดมินน้อยปล่อยไปในกลุ่มแล้วแต่ว่าบ่ทันเน้นเจาะปล่อยไปชุดเต็มแล้วเด้อค่ะเด้อท่านใดที่บ่อยากถ่ายบ่อยากลอกก็เข้ากลุ่มท่านผู้ชม เข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เลขเด่นจับวินนะคะ 014 523 นะคะ เลขเด่นจับวินนะคะ เด่น0กับ1มาแน่นอนอย่างน้อย1ตัวนะคะเลขเด่นแอดมินหน่อยแม่นเด้อท่านผู้ชม ค่อนข้างแม่นมากๆเลยนะคะ พิเศษปกติและ VIP ได้แล้วหยุดเด้อท่านผู้ชม01 04 05 02 03 14 15 12 13 45 42 43 52 53 และ 23 15 คู่วินนี่คือชุดเต็มฮานอยมัดรวมเด้อท่านผู้ชม ชุดเต็ม15คู่วินไปกลับบนล่างไม่ขาดทุนนะคะ ได้แล้วคือหยุดเด้อท่านผู้ชม ได้แล้วอยากให้หยุดนะคะ เปิดเส้นมากกันหน่อยนะคะเนาะอย่างเช่นเมื่อวานนี่ก็มารอบ VIP เลยขาดทุนบ่ท่านผู้ชม ขาดทุนกันไหมเมื่อวานนี่มาคู่เดียว เอาท่านผู้ชมมื้อนี้วันเสาร์แล้วนะคะเนาะ เลขสิมาบ่ท่านผู้ชม มื้อนี้ได้เลขเลี่ยงนะคะเนาะ 014523 012345 เด่น 0 กับ 1 แอดมินน้อยจับให้ที่ 1 นะคะ เลขเด่นประจำวัน มีติดกับเด่นในตารางก็คือ 1 2 5 เด่นมา 3 ตัวอยู่ท่านผู้ชม เปอร์เซ็นต์มามื้อนี้กะค่อนข้าง 90% เลยเนาะค่ะเนาะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ไม่เบิ้ลก็พี่น้อง 6 คู่เด่นเน้นเจาะ 01 14 15 12 13 1 2 3 4 5 แล้วก็ 23 นะคะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ไม่เบิ้ลก็พี่น้องเอาท่านผู้ชมบางคนก็สิบ่รู้ว่าเบิ้ลพี่น้องคือหยัง เลขพี่น้องก็คืออย่างเช่น 01 นี่เป็นเลขพี่น้องกันท่านผู้ชม 01 45 นี่บ่ได้เจาะให้ เพราะว่าแอดมินหน่อยเจาะไปที่หนึ่งเด้อท่านผู้ชม พิจารณาเบิ่ง ทางมันสิเป็นจังซั่นแต่ว่าแอดมินหน่อยวิเคราะห์เลขช่วงนี้เจาะบ่ค่อยแตกเด้อท่านผู้ชม เลขอยู่ในนี้ล่ะท่านผู้ชม แต่ว่าเจาะบ่ค่อยแตก อย่างเช่น 01 ก็คือเลขพี่น้องนะคะ นี่ 23 นี่ มันอยู่ไกลกัน 34 นี่ท่านผู้ชม 01 45 43 23ก็เป็นเลขพี่น้องท่านผู้ชม เป็นเลขพี่น้องนะคะเพอเลขเด่นกอดข้อกันมาท่านผู้ชม ถ้าเบิ้ลก็สิเป็นหยังเบิ้ลก็เอาเลข ประจำวันไปเบิ้ลได้ท่านผู้ชม กับเลขเด่นนี่ก็อย่างเช่น 00 11 55 22กับเบิ้ลได้ท่านผู้ชม ศุกร์เสาร์อาทิตย์ไม่เบิ้ลก็พี่น้องเนาะค่ะเนาะอ่ะคุณพ่อคุณแม่เบิ่งแล้วพิจารณาเบิ่งนำเด้อค่ะเด้อทุกคลิปวิดีโอแอดมินหนูน้อยวางให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ต่อมาจะเป็นชุด3ตัวชุด3ตัวนี่ถ้าเข่ากะอย่าเพออย่าพลาดท่านผู้ชม เข่ากะสิเข่าแบบนี้ล่ะเข่าติดติดกันท่านผู้ชมถ้ารุดแล้วกะจังหยุด หยุดจัก2-3มื้อก็จังไปใหม่เนาะค่ะเนาะสำหรับชุด3ตัวท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อ3ตัว20คู่ ถ้าเลขในตารางมามีให้เห็นแน่นอน1คู่นะคะ3ตัวแตกตรงๆ2มือท่านผู้ชม3ตัวแตกตรงๆ2วันติดแล้วนะคะเนาะ อ่ะถ่ายคลิปเช่นเคยท่านผู้ชมท่านใดจะสั่งสบู่ สั่งแล้วโอนเงินมาพร้อมเด้อท่านผู้ชม แต่ว่ายังไม่มีของส่งนะคะ สั่งสบู่นี่จะจัดส่งของสากว่ากาแฟยาสีฟันเด้อท่านผู้ชม สบู่แอดมินหนูน้อยไม่ได้สต็อกของไว้นะคะ แต่ว่าถ้าหากท่านใดที่สั่งไว้ ได้รับของแน่นอนนะคะ แต่ว่าจะช้าแน่เด้อค่ะเด้อ จะช้าหน่อยนะคะ เอาท่านใดจะสั่งสบู่นะคะ 0926325513 หรือทักไลน์เข้ามานะคะ สบู่กุนต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวนะคะ จะมีน้ำนมข้าวชมพูเร่งขาวแล้วก็โสมขมิ้นนะคะ แพ็คละ 190 บาทบรรจุ 1 แพ็ค 10 ก้อนนะคะ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ จะมีโมโนกับเขาชะงุ้มนะคะ เขาชะงุ้มสกัดจากเถาวัลย์เปรียง 3 ชนิด เถาวัลย์เปรียงสกัด เถาเอ็นอ่อนสกัด และเถาเมื่อยสกัดนะคะ บรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ อย่างเช่นปวดหลัง ปวดเอว ปวดแขน ปวดขา มือชา เท้าชา เส้นเอ็นยึดนะคะ ส่วนโมโนนะคะ ท่านใดที่เบิ่งโทรศัพท์หลายๆ คุณพ่อคุณแม่ จ้องโทรศัพท์หลายๆ เด้อค่ะเด้อ แนะนำให้ทานโมโนนะคะ โมโนสกัดจากเห็ดหลินจือ ปลาจากทะเลและเมล็ดองุ่นนะคะ โมโนช่วยบำรุงสายตา ผิวพรรณให้สว่างกระจ่างใส ลดสลายไขมันนะคะ เป็นกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ ใช้น้ำตาลทรายแดงไม่ฟอกสีเด้อค่ะเด้อ บ่ได้ใส่หญ้าหวานเด้อท่านผู้ชม ใช้น้ำตาลทรายแดงไม่ฟอกสีนะคะ กล่องละ 260 บาท บรรจุในกล่อง 15 ซองนะคะ ท่านใดที่อยากจะได้ห่อใหญ่ก็มีเด้อค่ะเด้อ สำหรับกาแฟ บ่อยากได้ห่อน้อยก็ห่อใหญ่ก็มี ห่อใหญ่บรรจุ 50 ซองนะคะ ราคา 860 บาท ส่งฟรีตั้งแต่ห่อแรกนะคะ ส่วนยาสีฟันนะคะ ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากนะคะ ปวดเหงือก ปวดฟัน ปากเป็นแผล ปากร้อนในบ่อยๆ นะคะ ใช้ได้ตั้งแต่เด็ก 7 ขวบขึ้นไปนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่เสียวฟัน ปวดเหงือกบ่อยๆ เด้อค่ะเด้อ ปากร้อนในบ่อยๆ เคี้ยวอีหยังนิดหน่อยก็เจ็บปากนะท่านผู้ชม ก็ปวดเหงือกปวดฟัน ที่มีปัญหาทางช่องปาก ยาสีฟันสมุนไพร สกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ตอบโจทย์ได้เลยนะคะ มาสั่งไปใช้เด้อท่านผู้ชม ใช้ได้ตั้งแต่เด็ก 7 ขวบขึ้นไปนะคะ ยาสีฟันสมุนไพร สกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้หลอดละ 190 บาท ท่านใดที่เพิ่นสั่งไปท่านผู้ชม เพิ่นก็ว่าใช้ดีดีท่านผู้ชม ใช้ดีมาก แอดมินหนูน้อยก็ขาดไม่ได้เลยนะคะ แอดมินหนูน้อยใช้ทุกวัน ใช้มานานแล้ว ใช้ก่อนจะสมัครสมาชิก แล้วก็นำมาขายท่านผู้ชม เอาท่านใดที่สนใจสินค้าตัวใดก็สอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้ โทรมาหรือทักไลน์เด้อค่ะเด้อ สุดท้ายนี้แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง โชคหมานทุกท่านเด้อค่ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ